นี่เนมี่โทรศัพท์ใครวางอยู่ตรงนั้นน่ะ เก็บกัน
เฮ้ยโทรศัพท์
ไปเก็บเร็ว เนมี่เราไปขายกันดีไหม ดีสิ เราจะได้เงินเยอะด้วย สปายเอาไปขายด้วยกันนะอ่าฮะ
เราเอาไปให้ครูดีกว่าไหม
มันไม่ใช่ของเรา เอาให้ครูประกาศหาเจ้าของดีกว่านะ
แต่ถ้าพวกเราเอาไปขายแล้วพวกเราจะได้เอามาซื้อขนมแล้วก็แบ่งกันกินไง
เราไปให้ครูเถอะ
เนมี่สปายพวกเราเอาไปให้ครูกันไหม โอเค
โอเค เราว่าดีนะ เพราะว่าเราจะได้เป็นคนดีของสังคมด้วย
โอเค งั้นพวกเราเอาไปให้ครูกันเถอะไป
ไปไป
คุณครูคะหนูเจอโทรศัพท์
พวกหนูไปเจอที่ไหนคะ
เจอข้างล่าง
เจอข้างล่างใครเป็นคนเก็บได้คะลูก
พวกเรา
พวกเราเป็นคนเก็บได้ค่ะครูขอชื่นชมนะคะ ที่นักเรียนนะคะ เก็บของได้และนำมาหาเจ้าของไม่นำเป็นของตัวเองขอบคุณค่ะเดี๋ยวครูจะไปตามหาเจ้าของให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ